ถามว่าเขาเปิดหลวงตาบอกว่าให้สวดจนหลับใช่ไหมคะแล้วเขาก็เผลอสวดไปในใจอย่างเงี้ย ได้เหมือนกันไหมคะหลวงตา
ถูกมันก็สวดในใจเท่านั้นแหละ
มีคนเขาสงสัยค่ะหลวงตาว่าสวดออกเสียงกับสวดในใจมันต่างกันไหมคะบุญเข้าต่างกันไหม
มันไม่ มันไม่ต่างกันหรอก สวดในใจก็เจอได้ภพภูมิทั้งหลายวิญญาณพวกเทวดาพรหมแถวนั้นเขามาสวดกับเรา ถ้าสวดออกเสียงก็ได้ทั้งเวลาเทวดาได้ทั้งวิญญาณได้ทั้งสัตว์มนุษย์
สาธุค่ะ
อย่าไปสวดคนเยอะๆนะเดี๋ยวเขารำคาญ คนเยอะๆก็สวดในใจกันแล้วแหละ
แต่ถ้าเราสวดเสียงดังๆอยู่ห้องคนเดียวก็ได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่
อ๋อ
สวดไปเถอะเชื่อเชื่อ หลวงพ่อท่านก็หลอกให้หลวงตาสวดตั้งแต่อายุยี่สิบเก้า ตอนนี้แปดสิบแล้วฮะ ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่กับพระเนี่ยอยู่กับไตรสรณาคมเนี่ยไม่ได้ไปไหน หลวงพ่อไม่ให้ไปไหน และท่านไม่ให้เรียนอะไรด้วย สรรพวิชาทั้งหมดในโลกเนี่ย มันอยู่ที่ไตรสรณาคมอยู่ที่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยไม่ได้เอาไปด้วย เอามาเป็นประโยชน์ได้ด้วย